6,400 damage กับอีก 9,000 heal อาจจะ heal น้อยหน่อยแต่ damage เยอะครับ สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านอยู่ผม gongza ครับนี่ในเกม Overwatch 2อีกแล้วนะครับวันนี้จะพูดถึงพี่บัวของเรานะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนแซวกันว่าเป็นตัว damage ที่ heal ได้นิดหน่อยนะครับแต่มาลองเล่นกันดูนะครับว่ามันจะทำ damage เยอะขนาดไหนเพราะว่าปรับมาให้ยิงพอสมควรเลยโอเคก่อนอื่นลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผมและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ มาครับเข้าเกมมาแล้วครับในส่วนของ พี่บัวนะครับ lifeweaver ของเรา นี่เลย ผมเส้นตรงจัดอยู่นะ มันก็ได้อยู่นะแต่ก็ยังไงก็ เรียกว่าไงอ่ะ ฮิวด้วยนะไม่ใช่ว่ายิงอย่างเดียวนะจะมาทำแบบ <laughs> ฮิวยิงอย่างเดียวไม่ได้ด้วยความที่มันยิงยากด้วยต้องบอกงี้ว่ะ ถ้าเทียบกับตัวยิงง่ายๆตัวที่แบบชอบหยิบมายิงกันก็คือมอยล่าเนาะก็ไม่ผิดนะมันก็ทำ damage ได้แต่ว่าทำ damage เพื่อ heal ใช่ไหมแต่ตัวนี้มันทำ damage เฉยๆไม่ได้มีเพิ่ม heal อะไรนะครับดังนั้นก็ ยิงด้วยทำ damage heal ด้วยทำ damage ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ heal อย่างเดียวไม่ทำ damage ซึ่งผมว่ามันก็ทำได้แหละแต่ว่าทีมต้อง damage หนักพอสมควรหรือทีมทำ damage ดีจริงๆ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
สวัสดีครับพี่ก้อง
แป๊บหนึ่งเพื่อนพูดไม่ได้ ขอโฟกัสก่อนมันหลายอย่างมากตอนนี้ อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะว่ะสวยมาก สวยมากแล้ว ได้ปะแป๊บนึงมัน ดึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน แล้วฮิวผมมีคนเดียวด้วยโอ้โหตอนนี้เทพจัด เทพจัด เทพจัดแล้วเรายิงได้อยู่เพื่อนเราออกไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับพี่ก้องแป๊บนึงนะ ตายมันเพื่อนสวยมากนี่เราซับเดียว <laughs> สวยสวยสวย เรามีซับเดียวเรามีซับเดียว <laughs> เอาหนึ่ง
โอเคพี่
สุดยอด เอาเรื่อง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  พี่ฮิวไม่ทันอีกบ้าเลย โอ้โหระยะนี้ดึงกลับมาก่อน
โอเค
ดิเบตมาละโอ้เพื่อนเราเพิ่งมาฮะ <laughs> โอ้จะฮิวเดียวมาตั้งนาน ฮิวเดียวมาเกือบนาทีครึ่งอะฮะโอเคโอเคโอเค ไปฮะ
ให้ผมเดาพี่อัดคลิปเรื่องบัวแน่เลยกระสุน
เอ้ย จริงว่ะจริงว่ะสุดยอด
จริงจริง
ไอ้เดี๋ยวเลย ยิงให้เต็มที่พี่จะยิงด้วยนะครับผม <laughs> มาเทียบไลฟ์มาละ
เฮ้ย
แต่เรายังไปไม่ถึงว่ะ แต่จริงๆพี่บัวก็เป็นตัวที่ยังมี skill เคลื่อนที่เนาะก็ดีดีอันดับหนึ่ง สวยสวยสวยกริปสวยกริป สวยกริป สวยกริปสวยกริป ผมไม่โดนทุกอย่าง ดึงกลับมา
อนาวันนะพี่
ไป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 โยนฮิวโยนฮิวโยนฮิวอยู่ นึกว่าเล่นแรงเย้ ระเบิด มา มาเดมาเดมาเด มาเดฮิวไประเบิดไปดึงกลับมาก่อน ได้อยู่เขาเรียกว่าฮิวด้วยระเบิดด้วยฮะ มาเดมาเดฮิริโกะฮิริโกะ โอ้ฮิริโกะเริ่มไม่ไหวแล้วฮิริโกะ เอ้ากระเด็นอีก มาดิวัดปะ วัดปะเพื่อนเยอะ ในครึ่งหลอดอะก็ยิงได้นะมันก็ยิงได้เว้ยแต่ว่านั่นแหละ ต่อให้ยิงได้จริงยังไงเราก็สู้แทงไม่ได้นะเพราะแทงยังไงเลือดมันก็เยอะกว่า คือถ้าแทงเลือดเหลือประมาณสักครึ่งหลอดเงี้ยโอเคเรายังพอจัดการได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าแทงเลือดเต็มๆแบบเมื่อกี้แบบ Wrecking Ball เราก็ยังไม่สามารถยิงได้ขนาดนั้นแต่ถามว่ายิงได้ไหมได้ครับ damage 1,000 กว่าละ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เราจะฮิวได้ไหมแล้ว ก็อยู่มาไซส์ จะโยนพอดีเลย หามุมอยู่ สวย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  ยิงกับพี่ไหมล่ะน้องมาดิ มาดิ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 สู้ผมสู้ผมสู้แล้วผมสู้โอเค เราก็ทำ damage ได้ก็ถือว่าดีอยู่ ไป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  คืออย่างน้อยช่วยต่ออะนะช่วยต่อ damage อะไรเงี้ย ต้องยิงอันนี้ทิ้ง เอาเพื่อนนี่โออีก ยิงก่อนยิงก่อน โอเค เพื่อนดึงมา อันนานานาตายนานาตายสวยมาก เออไปแล้วจ้าเอามันไม่ลอย มันไม่ลอย
พี่วันพี่
<laughs> เออตายเพื่อนสวยมากโอเค เออ ยิงกันเพื่อนยิงมันยิงมันนั่นแหละ เอาใครออกจากเกมวะฝั่งนู้นเหรอโอเค <laughs> มันไม่ลอยติดนะติด สบายสบายยิงสบาย ปั๊ม damage นะ ช่วยไม่ทันช่วยไม่ทัน <laughs> ช่วยไม่ทัน โอเค แต่พวกเราไปแล้วอ่ะ ดึงกลับมาก่อนตายแน่พี่ <laughs> ถ้าพี่ไปลุยเมื่อกี้ พี่ตายแน่นอน อ่ะ อึ๊บยูออนได้อยู่ เย้ยรีเฟก ไปแล้วเพื่อนที่เมทไปแล้วครับ บึ้มไปหนึ่งที บึ้มไปหนึ่งทีแล้วยิงด้วยนะจ๊ะ อยู่อันนาเขามาจากบ้านเลยเหรอ Thank you so much อยู่จินปะ ดึงกลับมา โอ้รถอยู่ มาติเมตมาแล้ว โว้ โอเคสวยมาก very good very good เออยิงไปยิงไปเพื่อนยิงไป ลอยลอยอ่ะไม่ได้ลอยแล้ว <laughs> เอ้ยฮิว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 น่าจะได้ละ น่าได้ละน่าได้อยู่ ไฟลุกว่ะโอ้นานๆแล้วตัวนี้ไฟลุกสักที อ่ะปิดไม่ต้องออก <laughs> ได้ปะ ได้ปะ ออกได้ออกได้นี่หว่า <laughs> โยนนะโยน เออเอาได้ด้วยว่ะ
จริงๆครับ
ดีๆครับ <laughs> ได้เฉยเฮ้ย 2,600 damage ถือว่าโอเคอยู่นะ
อีพี่พอๆกับ DPS เลย เปิดตัว
เออสุดยอด ตัวยิง ที่ฮิวได้นิดหน่อย
ไม่ใช่ตัวฮิวอีกต่อไป
<laughs> เออก็จริงนะ
มันคือ DPS
มันยิงได้แล้วครับมันยิงค่อนข้างดีเลย
DPS ตัวใหม่นะพี่ไม่ใช่ฮิวนะ
เนี่ย เออคืออย่างน้อยอ่ะมันต้องแบบ มันต้องยิงบ้างเว้ยถ้ามี damage เนี่ยมันก็ช่วยเหลือทีมได้ ถือว่าดีถือว่าดี มาผมลุยกันต่อครับ ที่ผมบอกยิงได้แต่ต้องฮิวด้วยนะ โอเค
Win boy. Exciting times ahead.
ไปครับลุยกัน ต่อ
Everyone hydrated? Life from life.
แล้วมีคนอ้อมหลังมาผมเห็นอยู่ ลอยไปก่อน
Enemy here!
ตบตายน่ะ สวยมาก เอาดึงพอดีเลยดึงพอดีเลย มาทำไมล่ะเพื่อนมา ยิงกันหน้าสวยมาก
Up and at 'em.
อ่ะฮะเมื่อกี้ผมโยนเข้าไปข้างหน้าทำไมมันของออกมาข้างหลัง โอ้จะโดนเกนจิโอ้โหสวยมากขอบคุณมากที่ดึงเกนจิไปก่อนนะครับ
Can't have it getting worse. There!
มาเดมาเดมาเด หิวอยู่เพื่อนหิวอยู่ เออ สวยมากสวยมากสวยมากรอบนี้สวยมาก
Win boy.
โดนห้ามหิวอะไม่เป็นไรห้ามหิวไม่เป็นไรชิวอยู่แล้ว
Something for the sting.
โยนขึ้นมา ยิงไปดิครับยิงไป เมดป่ะ เมดฮะ โอ้ไม่รอดไม่รอดละเราโดนเรามาฝั่งนี้ครับมันออกไปฝั่งนู้นไม่ได้คือฝั่งนู้นเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย เมื่อกี้เราโดนดันให้มาทางนี้คือเขา ultimate เพื่อจะฆ่าผมอะ เพื่อให้ผมเสีย position อะแต่ว่ามันผมไม่โดนระเบิดนะ ก็โอเค ไปเนี่ยเรามีตัวทำ damage ถึง4ตัวนะตอนนี้ <laughs> อันนาก็ช่วยนะอันนาก็ทำ damage ได้นะครับแค่ว่าอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่
An enemy here!
ทำได้แน่นอน
The warmth of firelight. Life protects life!
โอเค ตายซะเพื่อน
Points in the face are in there!
นั่นแหละยิงมันเพื่อนนั่นแหละ
In flow.
โอเคยิงไป โอ้โอ้ใจเย็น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 พี่ชาย เออไม่ไหว โอ้แต่เรายึดแต่ 94% แล้วนะ โอเค เท้าบอม เท้าบอมแล้ว bubble หมดนี่คือจบเลยฮะ นี่เรา4 elimination แล้วนะ <laughs> โอเค
Better?
ไม่น่ารอดหรือเปล่า
I have you.
Area deny ไปแล้วโอเคช่วยกันยิงเพื่อนช่วยกันยิง เคลียร์จุดก่อนเคลียร์จุดก่อนโอเคสวยมาก
Irrepressible.
โอเค ยิงไปครับ นั่นแหละ
An enemy here.
โอ้ใจเย็นๆวิชัย
Time for spring.
โอเค
Life from life.
สู้ได้สู้ได้สู้ได้อยู่แล้ว76สู้นี่ได้อยู่แล้ว แล้วผมโดน ดึงกลับมา
You're better off with me.
สวยครับพาบอลปะ เคลียร์ไฟไปละ โอเค อยู่ครับเพื่อนอยู่
Better I hope. Enemy here!
โหมาเป็นเส้นตรงนี้ชอบเลย
An enemy here! Life
Life Protect Life โอ้โหไม่ทันว่ะแต่เมื่อกี้ได้ก็ไม่ได้ก็ฮิวไม่ได้ Reaper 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 Reaper
Enemy here!
ตายดิ ยิงแทนไปเลยครับผมลอยขึ้นมาก่อน ดึงมา
Come here, will you?
มาตายยากตายเย็นจริงตัวนี้
Bounding
หนูผีหนูผี ฮิวอยู่ครับ อ้าวทำไมไม่เข้าอ่ะ ตีกับดักเหรอ ฮะ อะไรวะเนี่ย ไปลงกันต่อ <laughs> ที่ยิงไป 2,700 <laughs> ยิงมาจริงมันก็ทำ damage ได้ทีมได้อ่ะเนี่ยชอบนะชอบ ยิงง่ายขึ้นครับยิงง่ายขึ้น อุ้ย โอ้ ระเบิดสแปมเยอะมากครับ ตายดิครับ
Those thorns are sharp, aren't they?
เอ้ย ยิงมันเพื่อนนั่นแหละสวยมาก อยู่สู้ได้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  damage ไม่ได้แรงขนาดนั้น damage ไม่แรงขนาดนั้น โอเคครับ
ล่องไปกับสายลม
ล่องไปกับสายลม เอายิงไป <laughs> เย้เอา เพื่อไปไหนข้างล่างเหรอ เย้ย โอ้โห ตายแบบบัวกระเด็นเลยทีเดียว แคสซิดี้โอ้โหไม่น่าไหวมันโดนขนาดนี้ แล้วโอ้โหกระเด็นไกลซะด้วยเรียบร้อยฮะโดนชนล่วงเลยฮะ โอเคเมื่อกี้เพื่อนน่าจะสมาแปมข้างบนนะสำหรับในส่วนของ จังแรด
Can't have it getting worse.
ยิงมา อยู่ครับ โอ้โดนสแปมแล้วเนี่ย ดึงกลับมาก่อนเพื่อน
Stay here.
เมจจะมาละ เต็มแดนเลยเหรอ ยิงก่อนเริ่มหนึ่งโหลมหนึ่ง เอ้า ผมโดนอะไรมาเมื่อกี้ ระเบิดของหนูอ่ะเมื่อกี้นะมันแรงนะวะลูกเดียวนะน่าจะโดน skill ของไอ้นี่ด้วยน่าจะโดนยิงธรรมดาของ
สงสัยต้องลองวิธีอื่นละ
จังแรดด้วยมั้งโอ้สวยมาก3ระเบิดเลย
That should do it.
ได้ละโอ้ถ้าขนาดนี้ยึดไม่ได้ก็ไม่ไงละ
Possible.
โอเค น่าจะยังมายื้อต่อมั้ง โอเค บ๊อบไปแล้วว่ะ เย้ยไฟเดอะโฮไปแล้วด้วย
Feeling better
ไม่รอด โอเค กดไปก่อน เยอะเฮ้ย โอเค เมดไหมมีใครมีเมดยังไม่มีเลย
A little care always helps.
เอ้ยอ้าวเหลือผมคนเดียวอย่างนี้เนี่ยสู้ไม่ได้ละคือถ้ามันเป็น1 ต่อ 1กับตัวแท้งอ่ะยังไงเราก็สู้ไม่ได้ละเพราะว่า damage เขายังไงเขาก็ อาจจะไม่แรงเท่าเราหรอกแต่ว่านั่นแหละฮะเลือดเขาเยอะกว่า
ล่องไปกับสายลม
เมื่อกี้ อันนี้เราไปโดนได้ไงวะ ไปยังไงล่ะฮะไม่ใช้ ultimate เลยไปใช้ไม่ได้ไม่มีจังหวะใช้เลยอะ ถ้าใช้ก็ตายก่อนนะโดนแท้งลุมยิง Let's go คือเราบอกว่าไม่ไหวแล้วนะต้องเอาซอมบ้ามาแก้แล้วครับ <laughs> หนูน่ารำคาญจัด
Bounding forth.
แอดว่ะ
An enemy!
โอ้แล้วผมโดนนี้อย่างนี้ ตายฮะแน่นอนไม่ต้องคิดเยอะเลย โดนม่วงอย่างนี้ฮิวไม่ได้ นะครับ แล้วซอมบ้าเขา
Hope blossoms anew.
จะแฮกใครอะเมื่อกี้เขาไปยืนจะแฮกตัว damage เขาเหรอ แฮกหนูได้จะดีมากนะแต่ก็โอเคเข้าใจแหละ
Better?
ฮิวไปครับ สู้มันเพื่อนนั่นแหละ โอเค ก็สู้ได้อะคือมันสู้ได้อยู่แล้วอะดึงกลับมาก่อนอะไรเงี้ยตายแน่ เอาเวอุตส่าห์ โดนยิงตายอีก
An enemy here.
มารับ damage รับ damage
Life from life.
โอเคเพื่อนเอามอยล่ามาละ เพราะนั้น what ฮะทำไมจังแรดเราไม่ใช่จังแรดอ๋อไม่ซอมบ้าเราไปตรงนั้นหรอแล้วตายฮะไปแฮกคนเดียว อย่าโดนแช่ไอ้โดนกำแพงกั้นอย่างนี้
In the flow.
ลงไปครับ
Time for spring.
โอเค ไฟวิวไปแล้ว
A touch of
ไฟเดวิวไปแล้วเมดแน่ๆ
I have you.
แอดฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันนิดเดียวสวยมาก โอเค
ล่องไปกับสายลม
โอ้ ยิงไอ้หนูผีนี่บ้าไอ้บ้านี่ซะ ยิงไอ้หนูผีบ้านี่ซะ แต่ก่อนจะยิงหนูผีอะ
The air calls.
support แล้วก่อน
Better eyes.
ยิงไปดิยิงไปดิ ต้องใช้ ultimate แล้วล่ะ
Life protects life.
ยิงเพื่อนไว้ก่อน รอดอยู่แล้ว จะชุบใครเพื่อน EMP activated สวยมาก เอายิงติดต้นไม้ตัวเองฮะ
Enemy here.
ยิงมันนั่นแหละแขน ฮะหลายรอบแล้วเราอ่ะยิงกันนาเดียนาสบายอยู่แล้ว สวย
That should do it.
โอเค มา เห็นจิตเราได้อยู่
ล่องไปกับสายลม
อยู่ครับ
Better?
โอ้แล้วผมทำอะไรไม่ได้ อยู่ก่อน ดึงกลับมา
Will you? There! An enemy!
ดึงกลับมาคือเอาดึงมาโดนระเบิดนะเมื่อกี้ ข้ามเหมยข้ามเหมยข้ามเหมยเพื่อนข้ามเหมยโอ้ยไม่ไหวไอ้นี่ก็ไม่ไหวเลยกดไม่ไหวกดไม่อยู่ สู้อยู่นี่ผมยิงไป 6,000 กว่า damage แล้วนะ สวยมาก โอ้โหแต่เพื่อนต้องการ heal มาแล้วโคเวอร์เซนเพื่อ heal แล้วสวยมากผมว่าได้ว่ะ โอ้ยิงไป 6,000 damage ได้แน่นอน แต่วะ ได้สวย โอเค very good 6,400 damage กับอีก 9,000 heal อาจจะ heal น้อยหน่อยแต่ damage เยอะครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคอยู่นะ นี่ช็อตไหนเอ่ย Junkrat ใช่ไหมน่าจะเป็นช็อต3ตัวปะ ขั้นหนึ่งตัวก่อนแล้วก็ Riptide ปุ้มปุ้มแล้วก็ Riptide อัดหน้าอย่างนี้เลยนะ นี่ Riptide อัดหน้าเลยแล้วบัมเข้าไปฮะสวยมาก โอเค ผมก็มานี้แล้วกันครับสำหรับในส่วนของ Lifeweaver ครับก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ตอนนี้คือทำ damage ได้ดีแต่ก็ต้อง heal ด้วยนะครับแต่ว่าทำ damage ได้ดีแน่นอนอันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเรื่อง damage คือ ปรับในส่วนของการทำ damage อะ main damage ได้ระดับหนึ่งเลยนะ คือถ้าคุณยิงแม่นจริงตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถปิด kill อะไรได้หลายๆอย่างเลยคุณสามารถช่วยเพื่อนฆ่าศัตรูได้ด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ปืนยิงง่ายขึ้น เนาะแล้วก็ heal ได้แล้วก็มี skill พุ่งนะเหมือน dash นะครับแล้วก็มี skill สร้าง high ground อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าป่วนศัตรูได้พอสมควรและในส่วนของ Lifeweaver ใน patch นี้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผมชอบยิงสนุกดี